สวัสดีครับ ชื่อพี่วาคินนะครับ เป็นรองประธานผู้นำเชียร์ครับ ตอนเช้าเราจะตื่นประมาณ 5:45นะครับ ตื่นมาวิ่งรอบสระหงส์นะครับ จะวิ่งกี่รอบก็ขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของอาจารย์นะครับ แล้วก็ซ้อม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 แล้วก็มีพักนิดหน่อยระหว่างวัน แล้วก็ ไปกินข้าวเที่ยง แล้วก็กลับมาซ้อม แล้วก็กินข้าวเย็น
ซ้อมเหนื่อยไหมครับ
ซ้อมเหนื่อยไหมเหรอ ก็
เหนื่อยมากๆค่ะ แต่ก็เราก็จะสู้กันต่อไปค่ะ
ค่อนข้างเหนื่อยครับ แต่ก็จะพยายามทำให้ซ้อมดีที่สุดครับ
เหนื่อยค่ะ แต่สนุกค่ะ เหนื่อยมากแต่ก็ต้องคอยสร้างกำลังใจให้ตัวเองทุกวัน
พูดตรงๆมันก็เหนื่อยแหละครับ แต่เราก็ทำได้เพื่อโรงเรียน
พี่เล่นเครื่อง woodwind ครับ เล่นคลาริเนตครับ พี่เล่นมา6 ปีแล้วใช่ตั้งแต่ม.1เลยตั้งแต่เข้าโรงเรียนนี้มาเลย
ทำไมถึงเลือกเล่นเครื่องดนตรีเหรอครับ
เพราะว่าอาจารย์เอกดนตรีครับเขาบอกว่าให้พี่เข้าวงโยตอนที่พี่สัมภาษณ์เข้าม.1พี่ก็เลยได้มาอยู่วงโยแล้วก็ได้เล่นมาตั้งแต่ตอนนั้น พี่อยากเล่นดนตรีให้ ตัวเองแล้วก็คนอื่นฟังแล้วก็อยากพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆให้เก่งขึ้นทุกวันแล้วก็แบบผลิตเสียงดนตรีให้ผู้ชมที่อยากฟังดนตรีจริงๆได้ฟัง
เล่นฟลุตค่ะ เล่นมาตั้งแต่ม.1 ค่ะ
ทำไมถึงเลือกเล่นเครื่องดนตรีเหรอครับ
เพราะว่าชอบเล่นดนตรีค่ะ ก็เลยเลือกที่จะมาเล่นดนตรีค่ะ ก็เล่นดนตรีให้คนอื่นได้ฟังแล้วได้รับความสุขค่ะ
แค่เพียงแค่ชวนเธอมามองตาที่ที่เธอทาดาเต้นรำก่อนรำลาใต้แสงของจันทรา
สวัสดีค่ะ ชื่อทีเอค่ะ อยู่ม.4 เป็นนักแสดงรับธงค่ะ
สวัสดีค่ะ มิวค่ะ อยู่ม.6 รับนักแสดงรับธงเหมือนกันค่ะ ก็ตอนนี้ก็มีปล่อยท่าค่ะ แล้วก็ซ้อมรวมกัน แล้วก็มี ซ้อมแบบแต่ละ part ไปค่ะ
คาดหวังว่ามันต้องเป็นโชว์ที่จึ้งมากแน่ๆเลยค่ะ
แล้วก็เป็นโชว์ที่ สาธิตอื่นเห็นนะคะ แล้วก็รู้สึกว่า
ว้าว
ใช่ว้าว
ว้าว
ใช่ค่ะ อย่าลืมมาดูรับธงด้วยนะคะ
เดี๋ยวเจอกันค่ะ
แค่เพียงแค่ชวนเธอมามองตาที่ดีที่เธอดาเต้นรำก่อนรำลาใต้แสงของจันทราชวน
5 5 5 6 7 8หาได้ปึ้งอุดไอเด่งรัวเท้าม่วงตึ้งตึ้งเชิดใส่เชิดช่วงสองทางสว่างสวัย 5 5 5 6 7 8หาได้ปึ้งอุดไอเด่งรัวเท้าม่วงตึ้งตึ้งเชิดใส่เชิดช่วงสองทางสว่างส ไหว
รอบสุดท้ายเป็นดี
5 5 5 6 7 8หาได้ปึ้งอุดไอหนึ่งรัวเท้าม่วงตึ้งตึ้งเชิดใส่เชิดช่วงส่งทางสว่างสไหวตึ้งตึ้ง
นี่ดู เชิดหน้าขึ้นหน่อย โฮไว้โฮไว้แบบนี้ตลอด ไว้ใช่ สวย
สวัสดีจ้าอาจารย์ท็อปจ้า
สวัสดีค่ะอาจารย์ไมค์ค่ะ
พวกเราสองคนมาจากฝ่ายผู้นำเชียร์จ้า
คิดยังไงกับเด็กๆผู้นำเชียร์ครับ
ก็ ตั้งแต่วันแรกเลยเราเห็นเขาตั้งแต่ตัวน้อยๆยังไม่แข็งแรงกันเลยบางคนเนี่ยมาด้วยไม่มีพื้นฐานอะไรเลยจริงๆใช่
คานต่อแตะต่อแตะกันมา
จนวันนี้เราเห็นการพัฒนาของเขา บางคนเริ่มแข็งแรงเดินได้
บางคน
แขนแข็งแรง
กางปีกบินได้
ใช่ตอนนี้เรารู้สึกว่าเฮ้ย เหมือนเห็นลูกที่กำลังเจริญเติบโตขึ้น
พร้อมที่จะบินไปอยู่ในโลกกว้างต่อไปค่ะ
ก็ อยากจะให้ผลงานชิ้นนี้ของเด็กๆผู้นำเชียร์รุ่นที่3เนี่ยเป็นสิ่งที่อยู่ในความทรงจำของเขาต่อให้เขาจะโตขึ้นไป ไปทำงานอยู่ที่ไหนเป็นพ่อคนแม่คนเป็นปู่เป็นตาเป็นยายอยากให้เขาเนี่ยได้เล่าให้ลูกหลานของเขาฟังว่าเนี่ย ตายายเคยทำเป็นผู้นำเชียร์นะเคยอยู่ในวิดีโอนี้นะเป็นผู้นำเชียร์รุ่นที่3นะ
ไม่ว่าจะกี่พันปีต่อไปย้อนกลับมา
ก็ยังมีอาจารย์นะคะมีเพื่อนๆให้นึกถึงบรรยากาศเหล่านี้ไว้นะคะ
จะกลับมาดูกี่รอบก็ยังภูมิใจในตัวเอง อยากให้ทุกคนภูมิใจในสิ่งที่ทำอยู่ว่าครั้งหนึ่งเราเป็นตัวแทนของโรงเรียน ได้รับภารกิจได้รับหน้าที่ที่ ยิ่งใหญ่ แล้วก็อยากให้เก็บเป็นความทรงจำทำให้ดีที่สุด ในวันที่ 20 ธันวาคม 2567 ที่อินดอร์สเตเดียมหัวหมากเรามาสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของผู้นำเชียร์รุ่นที่ 3
เจอกันนะคะสำหรับผู้นำเชียร์รุ่นที่3ที่เจ้ารามเกมค่ะเป็นกำลังใจให้นะคะ